คอร์ส ยี่สิบ เมนูตำทำเงินล้าน คัดเลือก ยี่สิบ เมนูที่เด็ดขายดีที่ต้องมีในร้านอาหารอีสาน สำหรับคอร์สนี้ผู้สอนตั้งใจอยากเปิดเผยสูตรเด็ด เคล็ดลับการเปิดร้านขายส้มตำให้รวยอย่างละเอียด เน้นว่าเข้าเรียนแล้วนำไปเปิดร้านได้จริง มีการดูแลหลังการเรียนโดยรับเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำถามตอบได้ตลอด พร้อมส่งไฟล์สูตรทุกสูตรที่สอนเพื่อให้ผู้เรียนปริ้นเก็บไว้และดูในระหว่างเรียน ในคลาส ยี่สิบ เมนูตำทำเงินล้าน แบ่งเนื้อหาเป็น สาม หมวดดังนี้ หนึ่ง สอนต้มน้ำปลาร้า สอนทำน้ำตาลเคี่ยว สอนสับมะละกอ และสอนทำปูม้าดอง สอง สอนตำส้มตำแบบละเอียด เข้าใจง่าย เป็นขั้นเป็นตอน ยี่สิบ เมนูขายดี สาม ในคลาสจะแทรกเทคนิคดีๆในแต่ละเมนู บอกยี่ห้ออุปกรณ์ที่ใช้ และการเลือกซื้อวัตถุดิบให้ได้ของดีของสด การจัดหน้าร้านให้ดึงดูดลูกค้า วิธีการขาย การตลาดออนไลน์เพื่อเพิ่มยอดขาย รูปแบบการเรียนมี สอง รูปแบบ หนึ่ง เรียนออนไลน์ใน เฟซบุ๊ก กลุ่มปิด ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท พิเศษเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สอง เรียนแบบจับมือทำตัวต่อตัว ราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท พิเศษเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท สนใจลงเรียนหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง เก้า สาม หก สี่ หก ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง เก้า สาม หก สี่ หก เฟซบุ๊ก สอนตำส้มตำอาหารอีสานเพื่อเปิดร้านแบบมืออาชีพ